ยกยอแม่น้ำ แบบน้ำไหลครับผม นี่ครับ ให้ยอไหลไปกับน้ำครับผม ไหลไปกับน้ำเรื่อยๆ ปลาก็ขึ้นมาจากข้างล่าง พอดีก็มายกขึ้นตรงนี้ ครับ ยกอย่างนี้ไปเรื่อยจนกว่าจะโดนครับ วันนี้จะมาลองกลางคืนครับผม นี่ก็เวลาประมาณสัก 5-6 โมง ก็จะมาลองดูกลางคืนว่าจะมีตัวใหญ่ๆขึ้นไหม น้ำก็ยังมาไม่เยอะครับ ยังอยู่สูงอยู่ครับ ตลิ่งยังสูงอยู่ครับ สวยๆครับ แต้มที่สองครับ แต้มสามครับ แต้มครับ
ก็คือจะถือรุ่นหลายอยู่ มันบ่เห็น เปลี่ยนแล้วเว้ย กำลังย่างเปลี่ยนกัน
ตะเพียนอีกหนึ่งแต้มสวยๆครับ
ตัวละตัว
แต้มนี้ปลาพรม ครับตัวสวยสวยๆครับ นี่ครับ ยอแม่น้ำครับน้ำไหล ไซส์ประมาณโลกว่าๆครับตัวนี้ ไซส์ประมาณโลกว่า ครับ วิธียกยอน้ำไหลยกยอแม่น้ำครับ ครับนี่ก็มีเสาแล้วก็ ใช้ เชือกแขวนโยงลงมาครับและอีก นี่ก็ผูกอย่างนี้ครับ ผูกที่ไม้ไผ่แล้วก็ผูก ที่เสา ครับ เราจะตั้งไว้ที่เดิมไม่ได้ครับ เพราะน้ำมันไหลแรง ถ้าตั้งไว้ยอจะแคงครับ เราก็มาตั้งข้างบน ตั้งข้างบนแล้วก็ปล่อยให้ไหลไปกับน้ำครับ ครับ ปล่อยมันไหลไปเองครับแล้วก็ พยุงไว้เล็กน้อยครับ เราทำระดับให้เสมอกันครับก็ปล่อยไหลไป ไหลแล้วก็ไปยกที่จุดเดิมครับ ข้างตลิ่ง ถ้าตั้งไว้ตรงนั้นก็ยอจะแข็งเพราะน้ำจะพัดครับ เรามาตั้งข้างบนให้มันไหล แล้วก็มีสายผูกนิ้ว ไม่ให้ยอหมุนครับ ผูกไว้นิ้วเดียวครับ ครับนี่สายผูกไว้นิ้ว ไม่ให้มันหมุนครับ ใครจะลองทำดูครับใครที่มีแม่น้ำแล้วก็น้ำไหลช่วงนี้น้ำยังน้อยครับ น้ำยังน้อยปลายังไม่ขึ้นครับก็มาทดลองดูวันนี้ก็พอได้ตัวอยู่ครับ
ผู้ใดล่ะเขามาแจกเงินค่าทางนี่วะ
นี่ครับ มีสายผูกนิ้วไว้ไม่ให้หมุนครับ ถ้าไม่ผูกน้ำจะพัดแล้วยอจะหมุนไปเรื่อยๆครับ
เฮ้ยเปิดร้านให้นี่เด้อ
ไปยกที่จุดเดิม ครับตัวนี้ปลายังไม่ขึ้นครับ
เปลี่ยน
น้ำยังน้อยครับ
เอา
ฝนไม่ตกไม่เยอะครับ นี่ครับใครจะทำลองทำดูครับเนี่ย หลักเสาก็ฝังแล้วก็มีไม้ค้ำไว้ครับรอบทิศทางครับ ครับ สรุป ปลาก็ได้ก็ พอได้กินอยู่ครับมาทดลองดูครับ ปลายังไม่ขึ้นครับก็พอได้ตัวอยู่ ก็วันนี้เดี๋ยวก็กลับแล้วครับ น้ำขึ้นเยอะๆปลาขึ้นเยอะๆก็จะมาถ่ายให้ดูอีกครับ ช่วงปลา ขึ้นเยอะๆครับ ครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม คลิปหน้าก็ มาถ่ายให้ดูอีกครับ สวัสดีครับ
ปวดกันปวดขา